Nissan Kicks วี แอล Star Edition ครับ รุ่นพิเศษ สามร้อย คัน เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท กรุงเทพครับ มาที่นี่เลย จังหวัดระยองนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ที่เราเห็นเมื่อสักครู่คือตู้ที่เรามาเติมน้ำมันกัน รู้ว่ารถไฮบริดเนี่ยประหยัดในเมือง แต่ e-Power เนี่ยวิ่งต่างจังหวัดจะประหยัดมากน้อยแค่ไหน
อ่า
ไหลไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าปลายทางเราจะเติมน้ำมันคืนเข้าไปกี่ลิตรกัน จ่ายราคาเพิ่มจากรุ่น วี แอล นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คันนี้ Nissan Kicks วี แอล Star Edition ครับ รุ่นพิเศษ สามร้อย คัน เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีอะไรเพิ่มเข้ามา เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกัน แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับ วันนี้เคนจะขับ Nissan Kicks e-Power คันนี้จากกรุงเทพครับ มาที่นี่เลย จังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกับพี่โค Cokey P ดูซิว่าในการใช้งานแบบเราๆเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร เคนเติมน้ำมันที่เต็มถังนะครับในปั๊มบางจาก แล้วเดี๋ยวก็ออกจากปั๊มบางจากเนี่ยมาเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากที่ระยอง มาดูซิว่าอัตราสิ้นเปลืองแบบเติมน้ำมันคืน คร่าวๆ จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เพราะหลายคนจะเชื่อว่ารถยนต์ไฮบริดเนี่ยขับต่างจังหวัดมันไม่ประหยัดใช่ไหมวันนี้เคนจะมาพิสูจน์กันดูว่ารถยนต์ไฮบริดอย่าง Nissan Kicks e-Power คันนี้ครับขับต่างจังหวัดแล้วจะประหยัดหรือกินน้ำมันมากน้อยขนาดไหนไลค์ Subscribe แชร์ครับเดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันนะครับมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาใน Star Edition คันนี้ครับ นะครับตอนนี้อยู่กับ Cokey P อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นเมื่อสักครู่คือตู้ที่เรามาเติมน้ำมันกัน เติมจนหัวมันตัดนะครับ ก็ได้มาประมาณลิตรนิดๆห้าสิบสองบาท
ห้าสิบสองบาท เติมน้อยกับมอไซค์อีก
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดระยองกันกับโค้กนะครับหลายคนรู้ว่ารถไฮบริดเนี่ยประหยัดในเมือง
ครับผม
แต่ e-Power เนี่ยวิ่งต่างจังหวัดจะประหยัดมากน้อยแค่ไหน
อ่า
เดี๋ยววันนี้พิเศษหน่อย เติมน้ำมันคืนให้ด้วย พอไปถึงปลายทางดูบนหน้าจอเสร็จนะครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้วยว่าเติมคืนถังเนี่ยริบกับหน้าจอเยอะไหม สภาพการจราจรวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับพี่
บอกเลยว่าคาข้างพอสมควรเป็นสภาพใช้งานจริงเลยคือ ขับไปมีจอด ขับไปมีแวะกินกาแฟ
อ่า
แล้วเราก็จะไปหาปั๊มเติมก่อนเข้าที่พัก
เออเมื่อกี้ก็คือที่พี่เขายืนอ่ะคือเขามันมันล้นออกมาแล้วมันถึงคอแล้วอ่ะเออ
ครับ ใช่ พี่ก็บอกว่าจะออกแล้วครับ
ออกออก
ออกออกก็เลยเนี่ยครับได้เมื่อสักครู่ห้าสิบบาทอย่างที่เห็นไป ผมแบบไม่ได้แบบต้องไปนั่งจอนะว่ามันถึงถึงคอขวดแค่ไหน
เออ
เอากันแบบตามสภาพการใช้งานจริง
คุณคุณต้อง reset อัตราบริโภคน้ำมันด้วยไหมผมรีนะ
แวะเยอะเลย อ่า reset เลย reset เลย reset เลย
reset แล้วเรียบร้อยอ่ะ
อ่าเมื่อกี้บนหน้าจอ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรน่าจะเป็นการใช้งานในเมืองเป็นหลัก
ผม reset trip B ไว้ให้นะว่าวิ่งกี่โลอ่า
อ่าว่าขับไปกี่โลขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขับแบบสไตล์เราวันนี้ขับกับโค้กนะ ไม่มีทำตัวเลขอยู่แล้ว รู้กันดีใครที่ดูคลิปเราตลอดเวลาเราต้องอยากรู้อัตราบริโภค
เรารีวิวตรงๆอยู่แล้วเออ
เรียกว่าตามตีนอยู่แล้ว
ครับ
ไหลไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าปลายทางเราจะเติมน้ำมันคืนเข้าไปกี่ลิตรกัน
กรุงเทพระยอง
ลุยครับ
ครับ
รถคันนี้สีดำนะครับ ก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่าใน Star Edition คันนี้ครับ V-Motion คุณจะเห็นว่า เฮ้ย โครเมียมเขาหายไป กระจังหน้าเนี่ยก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ เหมือนกับ วี แอล เหมือนกับ Autech นั่นแหละ เพียงแต่มันไม่มี badge Autech แล้ว แต่ว่า V-Motion แบบนี้ครับ เป็นครั้งแรกของ Nissan Kicks e-Power นะ ที่มีกระจังหน้า V-Motion ที่เป็นชิ้นสีดำแบบนี้นะครับ เป็นสีดำเงา ชิ้นกันชนด้วยเช่นเดียวกัน ชุดแต่งชายกันชนเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัว Autech นะ แต่ว่าจะเหมือนกับตัว วี แอล ครับ เพียงแต่เปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้ก็ดูดุดันขึ้น ใครที่ชอบอยากให้รถแบบดำๆเท่ๆ Star Edition ก็จะตอบโจทย์ครับ ดีไซน์ล้อแม็กนะครับจะเหมือนกับรุ่น วี แอล ทุกประการเลยเพียงแต่นี่ครับ Star Edition จะเป็นสีเงินแบบนี้เหมือนกับ Autech เลยครับ คันนี้นะครับ Star Edition ตามสไตล์การตกแต่งพิเศษของ Nissan ไม่ว่าจะ Sky Edition Star Edition อะไรก็ตามแต่มาพร้อมกับลวดลายสติกเกอร์ สวยไม่สวยแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่รุ่นอื่นๆ แม้แต่ Autech ก็ไม่มีแล้ว คือสปอยเลอร์แบบนี้ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Nissan เขาใส่ให้มันในตัวท็อปใช่ไหมใน Autech ตอนนี้ Autech มันไม่มีแล้ว แต่ว่า Star Edition ครับ ใส่สปอยเลอร์กับสติกเกอร์ที่เป็นสีเงินแบบนี้มาให้ครับ ด้านท้ายนะครับดำสวยแบบนี้กันชนเป็นชิ้นสีดำแบบนี้เนาะแล้วก็จะมี badge Star Edition ที่ด้านท้ายแบบนี้ครับ นี่ครับที่ประตูนะคุณจะเห็นนะนี่ plate นะบันไดข้างนะครับที่เป็น Kicks Star Edition ก็จะพิเศษโดดเด่นขึ้นมาครับ แล้วก็ในรุ่นนี้จะแถมพรมยางกับพรมผ้าแบบนี้ครับ ปกติต้องซื้อเพิ่มนะ แต่ใน Star Edition แถมมาให้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่เห็นกัน Ambient Light มีปกติอยู่แล้วทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ แต่ใน Star Edition นี่กรอบบริเวณนี้นะครับของบริเวณที่ปรับแอร์เนี่ยจะเป็นวัสดุสีดำเงานะครับ Wireless Charge เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold หัวเกียร์ที่เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ Drive Mode อี วี Mode ปุ่ม Start Stop ที่วางแก้วสุดเจ๋งแบบนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาอยู่แล้วครับ ถึงจุดพักรถบางประกงนะครับมอเตอร์เวย์จุดพักรถตรงนี้มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบนหน้าจอ ประมาณตีว่า สี่สิบเก้า ห้าสิบ โลนะครับ สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แต่วันนี้ขับแบบไม่ได้ตะบี้ตะบันนะ
เออ
ขับแบบมาเรื่อยๆร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ไหลมาตามสภาพการจราจร flow flow มานะครับ
เพราะเมื่อกี้นั่งถ่ายกันมาด้วยก็คือขับไปคุยไปประมาณแปดสิบ
ใช่มันก็เลยไม่ได้ทำความเร็วอะไร
มีมีช่วงหนึ่งร้อยสิบร้อยยี่นิดหน่อย
ก็ไหลตามสภาพจราจรไม่ได้แบบว่าเร่งแซงแล้วกันไม่ได้มีการเร่งแซง
เออไม่ได้ไม่ได้กดมาก
บ่อยๆนะครับไหลๆมา
อ่า
เฮ้ย ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเทียบกับตัวเก่าที่เราเคยขับทางไกลมา
อืม
เอาตัวเลขบนหน้าจอนะ เหมือนประหยัดกว่าตัวเก่า
ดีขึ้นเยอะเลยนะเอาจริงเพราะถ้าเกิดขับแบบเนี้ยถ้าเป็นตัวเจนแรกใช่ไหม
เยอะ อืม
มันน่าจะตกอยู่ประมาณสิบสามสิบสี่นะ
อยู่อ่ะผมให้สิบห้าอะไรเงี้ยใช่ใช่
สิบห้าไม่เกินสิบห้าเออเนี่ย
อันเนี้ยแบบสิบเก้าเลย
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรายังเดินทางต่ออันนี้ยังไม่ครึ่งทางเลยด้วยซ้ำ
อ่าแวะซื้อกาแฟนิดนึง
กินกาแฟก่อน
ไปครับ
Nissan Kicks e-Power นะครับจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ เจ็ดสิบเก้า แรงม้า หนึ่งร้อยสาม นิวตันเมตรเนี่ยในการปั่นไฟครับให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าของเขา ซึ่งมอเตอร์ของเขาเนี่ยจะมีพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า สอง ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์อาว สี่ โมดูล เก้าสิบหก เซลล์ครับ จะทำหน้าที่ในการเก็บประจุไฟเอาไว้ครับ รถคันนี้นะครับ นอกจากความโดดเด่นของ Ambient Light ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ให้ตัวรถมีสีสันที่โดดเด่นแล้วเนี่ย ระบบความปลอดภัยเองก็ถือว่ามีการอัปเกรดจาก generation ก่อนหน้านะครับ อย่างถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง คู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยนะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้กับทุกรุ่นย่อย Blind Spot Monitoring ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนครับ Lane Departure Warning แล้วก็กล้องรอบคันเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เยี่ยมมากๆใน Nissan Kicks คันนี้เลย ชัดใช้ได้นะครับ แล้วก็มีความแม่นยำสูงมากๆ นี่อันนี้โดยสารกันมา สาม คนนะครับ ตอนนี้ขับมาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตร จริงๆจะเอาบอกตอนร้อยหนึ่งแหละ แต่ว่าติดธุรกิจอยู่เมื่อกี้
เลยมาหน่อยนึง
เลยมาหน่อยนึงมาดูอัตราสิ้นเปลืองบนหน้าจอนะครับ หลังจากที่สลับมาโค้ขับมา ห้าสิบ โล
อืม
เนาะ ก็ที่เราจอดจุดพักรถนะครับ ตีว่า หนึ่งร้อยสิบ โลก็ได้นะ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าจุดหก กิโลเมตร หนึ่งถังก็บอก สามร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรเหรอ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันคำนวณจากตีนคนก่อนหน้านี้ด้วยนะ เพราะว่า สามร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรเนี่ย มันยังไม่ลดลงไปเลยนะโคก
มันถือว่าใช้ได้อยู่นะเอาจริงอ่ะพอเป็นเจนล่าสุดเนี่ย
ใช่ครับ จริงๆแล้วมันถังนึงเนี่ยก็ หกร้อย โลได้อยู่นะแต่ว่ามันอาจจะคำนวณจากตีนคนก่อนหน้านะครับ
เออพอได้ แต่หกร้อยเนี่ยจะต้องแบบไอ้นี่หน่อยนะหมายถึงแบบขับแบบปกติ
อ่า
แบบแปดสิบไหลไหลไหลอะไรเงี้ยเลยป่ะเก้าสิบ
ถังเขาเล็กด้วย
เออถังเล็กอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกันอีกนะครับ อีกประมาณ ห้าสิบ โล
อืม
เบ็ดเสร็จน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โล แล้วเดี๋ยวเราไปหาปั๊มเติมใกล้ๆ อาจจะอยู่สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ
แต่แต่แต่ตอนแรกอะที่ผมขับมามันขึ้นสิบเก้าใช่ไหมเมื่อกี้ไหมมาล่วงตรงนี้เพราะว่า
นะครับ ใช่ใช่ เนี่ยคือไฮบริด
เราเริ่มได้ใช้ความเร็วเยอะขึ้น
ความเร็วมันเริ่มเป็นความเร็วยืนพื้นยืนระยะอันนี้ครับคือจุดที่
เออ
e-power เนี่ยอาจจะเป็น จะเรียกว่าจุด
ข้อสังเกตได้ไหมข้อสังเกตหน่อยเออ
เป็นจุดที่เสียเปรียบ อีเอช
อืม
อี วี ถ้า อี เอช อี วี เราเนี่ยครับยืนระยะ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาจะตัดเป็น
เครื่องแล้ว
เครื่องนะครับ
จะประหยัดกว่าแล้วเออ
มันจะประหยัดกว่าแล้วก็ลดภาระของมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ว่า e-power เนี่ยมอเตอร์ล้วนเลย
อืม
ก็ทำให้มีอัตราสิ้นเปลืองที่ในการเดินทางไกลอาจจะสู้ อี เอช อี วี ไม่ได้ ก็มีดีมีด้อยต่างกันไป แต่ในเมืองเขาก็ประหยัดมากๆจริงๆ แบบที่โค้ชขับออกมา
อืม
การจราจรชะลอตัว สิบเก้า เกือบ ยี่สิบ โลลิตรนะ
ไม่ได้ขับแบบปั้นตัวเลขด้วยนะ
ใช่ แล้วก็ไม่
ขับปกติเลยเออ
แล้วก็ไม่ได้แบบในเมืองการจราจรชะลอตัวด้วย
เออ
อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ยังอีกไกลเลย อีกครึ่งทาง
ไปครับ
มาถึงแล้วนะครับ จังหวัดระยองเรามาเติมน้ำมันกัน ตอนนี้ตีว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ บนหน้าจอ เราเติม เก้าสิบห้า คืนถังกันครับ
เฮ้ยเร็วจังวะ
เรียบร้อย แปดจุดศูนย์ห้าสี่ เมื่อกี้เข้าปั๊มเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน Nissan Kicks e-Power คันนี้ก็จะเป็นตัว วี แอล นะ
อืม
จะไม่ใช่คันที่เคนพาชมที่เป็นตัวสกาย
สตาร์
ที่เป็นตัว Star Edition นะครับ มาดูบนหน้าจอกันก่อนนะว่าอัตราสิ้นเปลืองที่เคนขับมากับโค้กเป็นเท่าไหร่นะครับ บนหน้าจอนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรขับมาเนี่ยประมาณตีไปเลย แถมให้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรจากกรุงเทพมาจนถึงระยองนะครับ ถนนเลียบชายหาดแล้วก็ต้องบอกว่าเติมน้ำมันเดิมก็คือบางจากเก้าห้า
เก้าห้า
ปั๊มเดิม ไม่ใช่ปั๊มเดิม ปั๊มยี่ห้อเดิม
ปั๊มเดิม
ปั๊มเดิมต้องขับกลับไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ โล
<laughs> เออ
เมื่อกี้ลองคำนวณมาคร่าวๆนะครับ เราเติมน้ำมันเนี่ยไปทั้งหมด แปดจุดแปดสามหนึ่ง เอาแบบมักง่าย ไม่ได้ลงไปดูคออะไร
อืม
ตัดปึ้ง แล้วพี่เขากดตึ๊ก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 จนเกือบล้น
ให้มันให้เลขมันสวย
ให้เลขมันสวยปกติเลย
เออ
เพราะฉะนั้นเราเอาคร่าวๆ เอาคร่าวๆพอนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ
เออ
หาร แปดจุดแปดสามหนึ่ง ลิตรนะครับ
อืม
สิบแปดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร
นี่ไง
เฮ้ย เราขับมาประหยัดใช้ได้เนี่ยบนหน้าจอ สิบเจ็ดจุดห้า นะเพื่อน
เมื่อกี้สิบแปดแล้วนะ
สิบแปดจุดหนึ่ง
สิบแปดจุดหนึ่งอันนี้สิบหน้าจอสิบเจ็ดจุดห้านิดหน่อย
ก็ดิฟนิดหน่อย ดิฟกันนิดหน่อยประหยัดกว่าที่หน้าจอแจ้งไว้
อืม
หรือถ้าจะเอาให้เคี้ยวๆจริงๆเนี่ย อ่ะ เคนหันเลขใหม่ก็ได้
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ เลย บนหน้าจอไปๆเลย
อ่า
หาร แปดจุดแปดสามหนึ่ง ก็ สิบแปด โลลิตรอยู่ดี
อืม
นะครับ ฉะนั้นนี่คือลองขับกันมาแบบเรื่อยๆนะ เพราะเราไม่ได้มาคนเดียว
อืม
เราไม่ได้ขับแบบเขาเรียกว่าปั้นตัวเลขอ่ะ ก็ใช้งานมา
อืม
หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มีเร่งแซง มีเหยียบจมบ้างนะครับ
มีขับถ่ายโรลลิ่งบ้างเมื่อกี้นะเออ
มีขับถ่ายโรลลิ่งด้วยแต่ว่าความเร็วที่ใช้ก็จะไม่ใช่แบบเป็นการขับแบบว่าทำความเร็วอะไร
ไม่ได้เกิน speed
ไม่ได้ขับทำเวลาแล้วกัน
อืมไม่ได้เกิน speed limit อะคือขับในกฎหมายกำหนดอะเราใช้งานกันวันเนี้ยเออ
ครับ กฎหมายกำหนดมาเรื่อยๆ รถติดไฟแดง มีช้าชะลอตัวมีติดรถสิบล้อ วิ่งเป็น Power Ranger สี่เลน ก็คือตามสถานการณ์จริงไม่ได้ขับแบบว่าทำเวลาบี้คันเร่ง
เออ อืม
เป็นสภาพการใช้งานที่น่าจะใกล้เคียงกับที่ทุกๆคนใช้กัน ออกต่างจังหวัดนะครับ ใครบอกไฮบริดไม่ประหยัด สิบแปด โลลิตร
แต่มีข้อสังเกตนิดนึงนี้ผมรู้สึกเองนะถ้าเราไปไกลกว่าเนี้ยอาจจะค่อยๆลดลงในความเป็น e-power ถูกต้องไหมพอดีนี่มันระยะมันแค่ประมาณร้อยกว่า
ครับ ใช่ใช่ ไป ระยะมันยังประมาณร้อยโลร้อยห้าสิบโลเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็ถ้าเราขับทำเวลาจริง คือเนี่ยเรารู้ว่าระยะทางเราใกล้เรามาแล้วเดี๋ยวเรามาพักตรงนี้
อืม อืม
เราก็จะขับมาเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมุติวันนี้เราต้องเดินทางไกลมากๆเลยแล้วเราอยากทำเวลาเงี้ย
อืม
มันจะไม่ประหยัดแบบนี้
ใช่มันจะหวบเลย
ยิ่งขับทำเวลาก็จะยิ่งหมดเยอะ เพราะว่ามอเตอร์ใช้กำลังเยอะ แล้วก็เครื่องยนต์เขาก็ต้องปั่นไฟเข้าไปเลี้ยงเยอะ แต่อันนี้คือเส้นทางที่เรากำหนดไว้กรุงเทพระยองกับการเดินทาง
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรครับ ในเวลา สาม ชั่วโมงกว่าๆนะ
สบายๆแวะพักกินกาแฟด้วยนะ
ใช่มันหมดยุคสมัยแล้วที่จะมาตอกย้ำกันเนี่ยคือหมดยุคสมัยที่ไฮบริดไม่ประหยัดแล้ว
ใช่ไหม อืมมันถือว่า
ในรูปแบบการขับขี่แบบเดียวกันนะ
ได้เลยนะนี่นั่งสามคนมีกระเป๋ากล้องมีสัมสัมภาระด้วยนะเออ
ครับ ใช่มีสัมภาระด้วย คือเมื่อก่อนคนจะคิดว่าไฮบริดสมัยก่อนเมื่อสักห้าปีสิบปีที่แล้วเนี้ย ถ้าขับทางไกลไม่ประหยัดเหมือนสันดาป สันดาปจะประหยัดกว่า
อืม
แต่วันนี้ครับที่ทำให้ดูจะเห็นเลยว่า
อืม
ใช้ได้นะ แล้วก็ใครที่อยากรู้ว่ามันเทียบกันได้จริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย ใน Gear Up ครับจะมีคลิปที่เคนเอา City Turbo กับ City Hybrid เมื่อสัก
อืม
สาม ปีที่แล้ว
อืม
ขับเส้นทางเดียวกันไปกลับเนี่ย
อ่า
พอๆกันเลยอัตราสิ้นเปลือง
กลายเป็นกลายเป็นว่าพอเดินทางไกลแล้วเทอร์โบมันก็ไม่ได้
ครับ
ต่ำจนแย่ขนาดนั้นถูกต้องไหม
ใช่ไฮบริดก็ไม่ได้แย่เหมือนที่คนคิดไว้ว่าไฮบริดวิ่งทางไกลมันเปลืองกว่าสันดาปก็ไม่ใช่แบบที่เราเห็นวันนี้ครับ
อืม อืม
สิบแปด โลลิตรใน Nissan Kicks e-Power ครับ มีใครได้ประหยัดกว่านี้ในเส้นทางใกล้เคียงกัน คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และนี่ครับผมคือ Nissan Kicks Star Edition ที่วันนี้นะเราขับมากันที่จังหวัดระยองเห็นไหมอัตราสิ้นเปลือง บางคนชอบบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองเคลมบนหน้าจอเนี่ยมันชอบดีกว่า เวลาเราเติมคืนถัง แต่วันนี้เห็นแล้วว่าเติมคืนถังนะครับมีอัตราสิ้นเปลืองเฮ้ยดีกว่าบนหน้าจอ Nissan Kicks ที่ calculate ไว้อีก สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรบนหน้าจอนะครับเราเติมไปจริงๆเนี่ยตีว่า สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับการเดินทาง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรในวันนี้จากกรุงเทพมายังชายหาดระยองของเรานะครับในเรื่องของรีวิวละเอียดของตัวรถเจาะลึกการเปลี่ยนแปลง Gen หนึ่ง Gen สอง นะครับรีวิวลองขับต่างๆเนี่ยเราเคยมีทำแล้วทำอีกนะทำหลายต่อหลายครั้ง ลองขับในเมืองก็ทำมาแล้ว แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับเราจะเอา Nissan Kicks Star Edition คันนี้ไปลองสุขุมวิท Challenge ในเมืองกันดูว่าขับสุขุมวิทรถติดๆตอนเช้าๆเนี่ยนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ โลเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองในการใช้งานจริงบนหน้าจอของเขาจะเป็นอย่างไร อาจจะไม่ได้เติมน้ำมันคืน แต่วันนี้เติมน้ำมันคืนให้เห็นแล้วว่าระบบไฮบริด e-Power ของ Nissan ขับต่างจังหวัดก็ประหยัดเหมือนกัน บางคนมีความเชื่อว่าระบบไฮบริดเนี่ยขับต่างจังหวัดไม่ประหยัดเท่าขับในเมือง ไม่ประหยัดเท่ารถยนต์น้ำมันสันดาปล้วนนะครับ พิสูจน์ให้เห็นไปเลยวันนี้กับ สิบแปด โลลิตร My Nissan Kicks Star Edition ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ